ตอนนิทานหลอกเด็ก ข้าเป็นเจ้าชายรูปงาม แต่ถูกแม่มดสาปให้เป็นมนุษย์ ร่างของข้าจะกลับคืนได้ ก็ต่อเมื่อได้จุมพิษจากเจ้าหญิงที่รักจริงหวังแต่งกับข้า แต่ช้าก่อนถ้าเจ้าหญิงทำอย่างนี้เจ้าหญิงมีสิทธิ์ติดคุกเพราะพรากผู้เยาว์
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญเลยครับเชิญ
จะจบอ่ะ
บะ บี บี อีกนิดเดียว
นี่คุณซ่อนเงินไว้ใต้ฝาชักโครกเหรอ
ฮะ
อาแบบ อาแบบ อาแบบ
เฮ้ย
อาแบบ
คางคก
กบไฟ
แล้วมันต่างกันยังไงเหรอ
กบจะร้องอับอับ
งั้นแสดงว่าคางคกร้องอ่างอก
ของงั้นแต่ฉันก็ไม่ใช่กบธรรมดานะอับอับ
แสดงว่าเป็นกบพิเศษแพงกว่าห้าบาทได้ลูกชิ้นเพิ่มหนึ่งลูกเหรอ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ฉันเป็นเจ้าชายกบอับอับ
ก็ไม่เห็นต่างจากกบตัวอื่นเลยนี่
ไม่เชื่อจะเล่าให้ฟัง
เออเล่า
เออเล่าก็เล่ามีเด็กน้อยผู้พิเศษทำนายทายทักว่าฉันถูกแม่มดสาป และเด็กน้อยกำลังจะพาฉันไปจูบกับเจ้าหญิงเพื่อแก้คำสาปแล้วเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข happy ending อับอับ
เอ๋
อะไรเหรอ
เออเออเปล่าเปล่าเปล่า
จริงละท่านผู้วิเศษ
อะแน่นอน เจ้าเข้ามาอยู่ในนี้ก่อนข้าจะพาเจ้าหญิงมาทำให้เจ้ากลับเป็นเจ้าชายรูปงามเหมือนเดิมเอง
โอ้ยจริงนะ
อ๋อจำได้แล้ว
อับอับนี่ก็รอมานานแล้วนะอับอับแต่ผู้พิเศษน้อยนั้นยังไม่มาสักทีนะ
โอ้ยปอนว่าน้าอยู่เป็นกบไปเหอะอย่าไปใส่ใจผู้วิเศษอะไรนั่นเลย
ว้ายไม่เอานะฉันจะรอผู้พิเศษน้อยอับอับฉันอยากเป็นเจ้าชายอ่ะ อืม อะไรเหรอ อืม
แรบแรบ
อุ้ยโอ้
แรบ
ยนี่แหละคางคกตัวจริงเจ้าหนู
แรบ
ฉันน่ะหลอกกว่าเยอะใช่ปะ
แล้วร้องอังอกจริงๆหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยสามหาวจริงๆพวกแกถือดียังไงมาพูดกับเจ้าชายอย่างข้าหวนหวน
เฮ้ยหน้าอย่างแกนี่เจ้าชายอย่างฉันก็หล่อขั้นเทพหล่อเลือกได้อับอับ
เฮ้ยโถถังหล่อจริงหน้าจะกระกบ
อ้าวก็ตรูนี่แหละกบ
เฮ้ยเอานะเอานะใจเย็นๆก่อนสิ
ก็เพราะคางคกอย่างพวกแกนั่นแหละพวกฉันก็เลยโดนเหมารวมเป็นพวกน่ารังเกียจไปด้วยอับอับ
ชะอะไรนะ
นี่ทั้งทั้งที่ฉันน่ะผิวเรียบเนียนสวยเปล่งปลั่งเป็นยองใหญ่
โอ้โหเปล่งปลั่งเฮ้ยพ่อคุณพ่อคุณหล่อตาเงี้ยปูดยังก็หมาปัก
โอ้โหแขนแกก็ปูดเหมือนกันนะเฟ้ยเฮ้ย
โอ้ท่านผู้วิเศษ
อ๋อเฮ้ยอะไรอีกเนี่ย
โอ้เมื่อกี้เหมือนข้าได้ยินเสียงผู้วิเศษน้อยข้าจะได้กลับเป็นเจ้าชายรูปงามแล้วเหรอ
อับอับมาอีกละไอ้พวกฝันเฟื่อง หน้าขนอย่างแกเนี่ยนะเจ้าชายรูปงาม
เฮ้ยก็ยังดีกว่าหน้าเกลี้ยงมันเป็นหอยทากอย่างแกก็แล้วกัน
อย่าทะเลาะกันเลยมาตบกันดีกว่า
จริงเลย
โอ้โหห้ามไม่ฟังเพราะคนผู้ที่จะเป็นเจ้าชายต้องเป็นคนที่รูปงามที่สุดในสามโลกอย่างข้าต่างหากล่ะ
ฮะโลกไหนฟะ
โลกหน้ามั้ง
นี่อย่ามาเพ้อเจ้อไอ้สติกเกอร์ติดผนังผู้พิเศษบอกว่าเจ้าชายคือฉัน
ผู้วิเศษนั่นก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าชายเหมือนกันนะ
อุ้ยไปกันใหญ่แล้วอับอับผู้พิเศษบอกว่าเดียนไอ้ฉันน่ะเป็นเจ้าชายต่างหากนะย่า
เฮ้ยฉันต่างหาก
เขาบอกฉันต่างหาก
ไม่จริงไม่เชื่อไม่มีทางเป็นไปได้
ฉัน
มาตบกันนะ
โอ้ย
คนได้
พอแล้วพอแล้วอย่าทะเลาะกันเลย
อะไรอะไร
พอแล้ว
โอ้โห
อย่าทะเลาะกันเลยนะทุกคน
ท่าน
ท่าน
ท่านผู้วิเศษ
ท่านผู้วิเศษ
วิเศษอุ้ย
อุ้ยตายตายแล้วในที่สุดท่านก็มาหาข้าอุ้ยหล่อจัง
เฮ้ยนี่แน่เขามาหาข้าต่างหาก
โอ้ยบ้าจริงมาเหยียบยอดหน้าได้พวกแกไม่ยอม
มั่ว
อะไร
นี่แน่
เลยเอาขวดให้เลยเฮ้ยฉันมาก่อนนะไม่ให้
เอาละพวกเจ้า
ไม่ยอมไม่ยอม
นี่แน่นี่แน่
อะไร
พอแล้วพอแล้วพวกเจ้าหยุดได้แล้ว
อุ้ยตายตายแล้วอะไรเดี๋ยวท่านมีอะไรหรอ
พวกเจ้าน่ะไม่ต้องทะเลาะกันทุกคนก็ได้เป็นเจ้าชายหมดอยู่แล้ว
จะจะจะจริงเหรอ
เฮ้ย
เพียงแต่เจ้าหญิงของเราไม่สามารถมาพบพวกท่านได้
โอ้ยอับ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 
จี๊ดเอ้าทำไมล่ะแล้วทำไมล่ะท่านผู้วิเศษ
อ๋อนั่นสิทำไมเหรอ
เออเจ้าหญิงน่ะต้องการจะช่วยเหลือพวกเจ้าทุกคนเรื่องรู้ถึงหูแม่มดใจร้ายท่านเลยถูกสาปให้นิทราไปตลอดกาล
อุ้ย โอ้โห
โอ้เจ้าหญิง ท่านช่างน่าสงสารจริง
อุ้ย
งั้น
น่าสงสาร
พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
นั่นสิทำยังไงดีอ่ะอืมอัพอัพทำไงหรอ
ๆฮ่า
อืม
<laughs> ก็ง่ายๆ
อ๋อ
ถ้าพวกเจ้าได้จูบกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็จะฟื้น
อุ้ย
และพวกเจ้าก็ได้กลับเป็นเจ้าชายด้วย
อุ้ยตายตายแล้วโอ้ยยอดไปเลยอ่ะอัพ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 แหมรอมานาน
ไปเลยไปเลยยอดมากเลยอยากเป็นเจ้าชาย
งั้นข้าจะพาไปห้องบรรทมของเจ้าหญิงเอง
โอ้ยดีเลย เจ้าหญิงจะต้องตื่นเพราะจ้วบของข้านี่แหละ
เฮ้ย
อัพอัพ
ใครว่าข้าจะจูบก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยต้องฆ่า
ไอ้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไง <laughs> ไม่ได้แล้ว
ก่อนดิ
อัพอัพข้าจวบก่อน
แบบนี้เฮ้ย
ไม่ได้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 
จวบจวบไม่ได้ ไม่ได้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 
เอา ละเอาละเอาละพอได้แล้วไม่ต้องทะเลาะกันนะ
ไม่ได้จวบจวบ
อ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะ
ใช่พวกเราไม่ยอมให้เจ้าหญิงจวบจุบกับใครก่อนหรอกจะบอกให้
งั้นก็ต้องประลองกัน
ประลอง
ใช่เพื่อชิงสิทธิ์จุบุจุบุจูบแรกของเจ้าหญิง
อุ้ย อุ้ยตายตายจุบุจุบุนี่แน่เพี้ยเล่นก่อนนี่เริ่มก่อนมีชัยไปกว่าครึ่งหากขอเจ้าท้าดวลอัพอัพ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ไอ้น่าฮะข้ารับคำท้า
อะไร อะ ว้าย ตบหน้าได้อุ้ย
มา
นี่นะ
มา
มันต้องเจอกันหน่อย
มา
นี่นะ
มา
อัพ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 
อะไร
นี่เอาข้าจะบัตรเนี่ยตีหัวก่อนเลยโป๊ก
โดนด้วยโดนอะไรปุ๊บนี่ ด้วยเฮ้ย นี่
นี่นะ
โป๊กนี่
มา มาเฮ้ยโอ้ย
เน้นเลยเน้นเลยนี่ทัดดอกไม้เอาก่อนเลยนี่
ได้เฮ้ย
ไอ้
ฟันศอกตั้ง
อ่ะ
ไอ้เอ๊ะเอ๊ะ
หากเอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมหรอกนี่นะ
นี่นะ
อัพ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 นี่แน่บังอาจมาแย่งจุบุจุบุ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเอ้ย โอ้ย
ไปไม่ยอม
นี่แน่นี่แน่มาสิโอ้ยโอ้
ขอพักก่อนนี่นะเออ
โอ้ย
ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
พักก่อนพักก่อนเหนื่อย
โอ้ย
เฮ้ย
เหนื่อย
แหก
ลิ้นลิ้นห้อยและลิ้นห้อยอัพอัพ
โอ้ย
โอ้
อัพอัพ
ย
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
แบบเนี้ยถ้าจะไม่จบง่ายๆแล้ว
เฮ้เฮ้โอ้ยนี่แต่ว่าข้าไม่ยอมให้ใครมาจุบุจุบุเจ้าหญิงก่อนแล้วนะ
เออ
เใช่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 
ใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อยเหนื่อย
ฮ่างั้นเอางี้
เอาไงอะ
การจะไปจูบกับเจ้าหญิงได้นั้นต้องผ่านอุปสรรคมากมายแม่มดใจร้ายรู้ว่าพวกเจ้าจะมาช่วยเจ้าหญิงเลยวางกับดักรอพวกเจ้าอยู่ใครที่ไปถึงอีกฟากหนึ่งได้ก่อนก็จะได้รับจูบแรกของเจ้าหญิงพร้อมแล้วก็ไปเลย
เฮ้ยไปก่อนแล้วเด้อ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
นอนอยู่นี่แหละ
เอ้ยแรบฝันไปเหอะแรบ
เยอะเฮ้ย เฮ้ย
จะเร็วไปไหน
เย้ย
อีกนิดเดียว
เย้ยฝันไปเหอะ
ฝันไปเหอะ
เย้ย
อืมอืม
โอ้ย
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 โอ้ยนึบนับนึบนับ
โอ้ย
นึบนับ
โอ้ย
เสมอกันสิเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเอายังไงดีท่านผู้พิเศษอับอับ
เฮ้ยนั่นน่ะดิ
เอางี้แล้วกัน
อุ้ย นี่ตาแก่นั่นกรนใหญ่เลยนี่ห้ามโกงนะพวกแก
รู้แล้วนะแกละจะโกง
เฮ้ยบ้าเหรอ
เริ่มเริ่มจะเทหันหน้า
เอานะพร้อมกัน
อ่ะนับนะอ่ะหนึ่งสองเบาๆสิ
เออ อืม
จุบุจุบุ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยตายแล้วตายแล้วน่าเกลียดน่ากลัวเฮ้ยน่ารังเกียจที่สุดเลยมาจากไหนกันเนี่ยโอ๊ย ตายแล้วสกปรกเฮ้ยสัตว์อะไรกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยออกไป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 
อะไรเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นแม่เป็นอะไรไป
โอ๊ยตายแล้ว
กรี๊ดใหญ่เลย
อย่าแหย่อย่าแหย่ฉันเลย
จุบุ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 ไอ้จุบุจุบุเกาหลีกันเหรอ
จุบุ
หัวใจสดใส ร่างกายแข็งแรง
ครับบกครับ ครับครับครับอ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับทานข้าวอยู่ครับ
มีโจทย์สิบข้อปอนถูกตอบถูกหมดแล้วนะครับพ่อตาม
ปังปอนอย่าพูดไปกินไปสิลูกมันไม่สุภาพนะจ๊ะแล้วที่สำคัญนะ พ่อนะพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วแม่
ถ้าเรากินไปพูดไปก็อาจจะทำให้สำลักจนขาดอากาศหายใจอาจตายได้
อาจตายได้จริงด้วย
โอ้ยจะตายก็เพราะแม่แหละ